อัดฉีดเต็มที่ สนามมือนี่กำลังเลี้ยง
แหงว่าลงขวดไปเยอะ แหงว่าลงขวดไปเยอะขนาด เห็นไหมนะเดียวแหงลงขวดก็จะ มีจะไปรุ่นจะแหงลง
นักกีฬาสุวรรณพิทยาสันนะครับกำลังพร้อมแล้วนะครับนำเรือไปที่จุดสตาร์ทได้นะครับ ทีมกองเชียร์เยอะนะครับสำหรับสุวรรณพิษนะครับ ทีมกองเชียร์เยอะนะครับให้กำลังใจนะครับ
บอกซื้อบางที่เรือผมจะมาหรอ
สำหรับทีม
ผมปีนน้ำนะมันก็ได้ครับ
แจ้งลู่นะครับ สุวรรณพิทยาสันทางทิศเหนือนะครับหนองเหลืองทางทิศใต้นะครับ พร้อมสัญญาณมาเลยนะครับ
อยากเก็บไปเก็บมาใช่ไหม
พร้อมแล้วปล่อยเลยนะครับ
ทางนี้เกิดนะคุณไม่เห็น เปลี่ยนเป็นก็ซื้อ ยังไงต้องหวาน
พร้อมแล้วให้สัญญาณมาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ 3 2 1ครับปล่อยแล้วนะครับปล่อยมาแล้วนะครับ ลู่เหนือเป็นสุวรรณพิทยาสันนะครับลู่ใต้เป็นหนองเหลืองนะครับ
ตั้งลำแล้วมันตรงมาตรงมาเป๊ะเลยว่ะเนี่ย นั่นไปแล้วไปแล้ว ไปขวามือแล้วนะ
สูสีคู่ขี้นะครับ สวน ตามมานิดนึงนะครับ หนองเหลืองกำลังสั่งลุยจี้เข้ามาจี้เข้ามา พลังหนุ่มของสุวรรณพิษนะครับกำลังลุย ตามมานิดนึงนะครับ เส้นยาแดงผ่าแปดนะครับหนองเหลืองไม่ยอมไม่ยอม เอาจำเข้าไปกำลังสั่งลุย เอาพลังหนุ่มกำลังนำนะครับ สุวรรณพิทยาสันนะครับกำลังนำโอ้โหนะครับหนองเหลืองก็ไม่ยอมไม่ยอม เล่นฝีมือลุยลุย เอาสุวรรณพิษเอา อย่าเพิ่งเป็นรองลุยเข้าไปลุยเข้าไป หนองเหลืองอย่ายอมอย่ายอม
เอาหนองเหลืองนะครับหนองเหลืองเล่นฝีมือหน่อยนะครับ
ไป
หน่อยนะครับ สุวรรณพิทยาสัน ไปแล้วนะครับเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ
ตอนแรกนี่ออก